สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครอย่างอุนคิโอร่าจากตู้กาชาสังเวียนนะครับเป็นตัวละครอุนคิโอร่าเวอร์ชั่นล่าสุดเลย เนาะก็เป็นตัวละครจาก ตู้กาชาสังเวียนนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะแยกตู้เป็นแบบนี้นะครับก็คือตู้กาชาในเรื่อง ตู้กาชาเทศกาลแล้วก็ตู้กาชา limited กับตู้กาชาสังเวียนนะครับไอ้เจ้านี่คือตู้กาชาสังเวียนซึ่งมันก็เป็น เอาง่ายๆมันก็เหมือนกับตัวละครจากตู้กาชาเนื้อเรื่องนะครับคล้ายกันเลยมันออกจากตั๋วออกจากการหลุด rate อะไรพวกนี้เหมือนกันหมดแต่ว่า ตัวพวกนี้เนี่ยมันจะเก่งตอนเล่นในสังเวียน นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเขากันนะครับแต่ว่าคงไม่ได้รีวิวในสังเวียนหรอกนะครับเพราะว่า ผมเนี่ย ไม่ใช่สายสังเวียนนะครับเลยไม่ได้มีของเพื่อจะไปอัพเขาในสังเวียนนะครับผมก็จะมาให้ดูในการเล่นขั้นต้นใน พี วี อี ปกตินะครับว่าเขาเล่นเป็นยังไงบ้างนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล
力の差を教えてやる。
ส่วนตัวของเขากันนะครับสำหรับอุนคิโอล่านะครับก็ในเวอร์ชันนี้ยังเป็นเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดาเหมือนเดิม เป็นตัวละครธาตุสีเขียวนะครับเป็นตัวละครธาตุสีเขียวเน้นสาย skill เป็นหลักนะครับเน้น เอส พี เป็นหลักก็ เอส พี ของเขาเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยสิบห้านะครับถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือผมได้ห้าสิบหน่วยมาจากคัมภีร์เวลหนึ่งนะครับ เขาเป็นผู้สังหารยมทูตนะครับก็คือจะตียมทูตแรงขึ้นเนาะในสังเวียนเนี่ยรู้สึกว่า ถ้าเกิดเอามาสังหารยมทูตก็คงจะเอามาสู้กับพวกไอเซนหรือ อิจิโกะ artwork ประมาณนี้นะครับในสังเวียน ลิงก์ของเขาเนี่ยคือเพิ่มความเสียหายของ skill ให้คุณอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอุปกรณ์ที่ผมแนะนำนะครับผมแนะนำเป็นอุปกรณ์บวกพลังกดวิญญาณบวก เอส พี ปกติเลยนะครับซึ่งผมจะมีของพิเศษอยู่ก็คือเจ้านี่ ถ้วยชาสุดคลาสสิกนะครับมันเป็นของห้าดาวแท้ ที่ออกจากตู้กาชาเท่านั้นนะครับก็ ใครมีก็ใส่ไปนะครับเพราะว่าจะได้พลังกดวิญญาณที่สูงถึงห้าสิบหน่วยเลยนะครับลิงก์ผมแนะนำเอาเป็นเล่นระหว่างลด cooldown แล้วก็เพิ่มความเสียหาย skill ไปนะครับผมก็จะใส่เป็นซุยฟงฮิรันโกะแล้วก็อิจิโกะนะครับซึ่งทั้งสามตัวเป็นตัวละครเกิดใหม่จะได้ลิงก์ทั้งลด cooldown แล้วก็เพิ่มความเสียหายของ skill ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเรื่องน้ำหอมก็ใส่ให้ตรงสีไปเนาะก็เล่นเป็นลด cooldown ซะส่วนใหญ่จะดีกว่านะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคุณสมบัติท่าโจมตีกันนะครับจะสังเกตได้ว่ารูปแบบการโจมตีของอุนคิวล่าเนี่ยเป็นสีแดงนะครับแน่นอน เขาโจมตีระยะประชิดนะครับ เวลาเขาตีตาเขามองข้างล่างด้วยนะครับเหมือนเขาบินอยู่เออ แล้วก็จะสังเกตได้ว่า ตรงเนี้ยจะมีสัญลักษณ์อ่อนแรงนะครับแน่นอนเมื่อกด skill หรือกดการโจมตีปกติจะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงนะครับส่วนถ้าไม่ตายอีกฝ่ายติดอ่อนแรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ skill passive กันบ้างนะครับ passive ของอุนคิวล่าเนี่ยมีหลบหลีกความเสียหายจากยมทูต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ง่ายๆยมทูตมีสิทธิ์ตีไม่โดนคุณครึ่งต่อครึ่งนะครับเออในสังเวียนนี้มีประโยชน์นะเพราะว่าบางทีอาจจะเจอคนใช้อิจิโกะ artwork อะไรพวกนี้ตีคุณเนี่ยอาจจะไม่เข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือในอนาคตอาจจะมีตัวละครอ่า ตัวละครสังเวียนอื่นๆที่เป็นยมทูตมาเพิ่มเติมนะครับอุนคิวล่าตัวนี้ก็สามารถหลบได้ครึ่งต่อครึ่งนะครับ เพิ่มหลบฉุกเฉินบวกสองรอบนะครับตัวนี้จะ dash ได้ไกลมากนะครับในสังเวียนนี้มีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่า มันจะเคลื่อนที่ได้คล่องตัวนะครับจะเร็วกว่าชาวบ้านเขาเนาะก็มีประโยชน์มากนะครับ มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงเองนะครับทุกๆห้าวินาทีแค่ยืนอยู่เฉยๆ monster ที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาเนี่ยก็มีสิทธิ์จะติดอ่อนแรงเองก็เป็น ability ที่ดีเอ้ยเป็น passive ที่ดีอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ มาดูในเรื่องของ ability กันบ้างนะครับ ability ของเจ้าอุนคิวล่าเนี่ยจะมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เพิ่มความเสียหายของ skill สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งต้นนะอันนี้คือบวกทดๆกันแล้วเนี่ยมันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับแต่ตั้งต้นที่เขาให้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ความเสียหายทำให้ตายให้คุณอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดลด cooldown มาให้ด้วยนะตัวเนี้ยลิงก์ลิงก์ของเขาอ่ะเป็นเพิ่มความเสียหายจาก skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าเขามี ability ติดมาให้คือลด cooldown skill ให้คุณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดีมากเลย เพิ่มขอบเขตของ skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มฮิตของ skill บวกหนึ่งนะครับแล้วเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะปกติเนี่ยติดเพิ่มอีกห้าวินาที มี super armor แล้วก็มีทะลวง barrier ศัตรูนะครับเดี๋ยวขอนิดหนึ่งเราไปดูในเรื่องของสังเวียนกันบ้างนะครับเกี่ยวกับ ข้อมูลในสังเวียนนะ ข้อมูลในสังเวียนนะครับนอกจาก ability ที่ว่ามาแล้วเนี่ยจะมีเพิ่มค่า status ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี ลด cooldown เพิ่มนะครับอ่าลด cooldown เพิ่มนะครับจาก สิบสอง เพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหายของ skill เท่าเดิมนะครับเท่าเดิม รู้สึกไม่มีเพิ่ม hit skill นะเออก็จะมีเพิ่มค่า status แล้วก็มีพวกเพิ่มค่าพลังต่างๆนะครับ อ่านี่ด้วย มีเพิ่ม status ทั้งหมด โอเคสังเวียนเราไม่ต้องไปโฟกัสบ้างนะครับผมไม่ค่อยได้โฟกัสเท่าไหร่อ่านี่อ่ะ ถ้าเกิดในรูปแบบสังเวียนอ๋อนี่นี่นี่เมื่อกี้ผมก็งงๆอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้แล้วกัน มันจะได้อธิบายง่ายกว่านะครับในสังเวียน อาสังเวียนของเขานะครับ จะมีเนี่ย ตามเลเวลเลยนะครับถ้าเกิดเรามีเลเวลสอง อ่าเลเวลหนึ่งก่อนแล้วกันเลเวลหนึ่งนะครับใน ability สังเวียนเนี่ยเขาจะเพิ่ม status ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ที่เลเวลสองจะเพิ่มการใช้ท่าไม้ตายได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่เลเวลห้าเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินนะครับและที่เลเวลสุดท้ายเพิ่ม hit skill ให้คุณอีกหนึ่ง ถือว่าเก่งมากในสังเวียนนะครับ ไม่รู้ว่าเก่งมากขนาดไหนนะแต่ผมอ่านมันเนี่ยถือว่ามันมันเก่งนะเพราะว่ามันเพิ่ม hit skill ถึงสองด้วยกันนะครับซึ่งตัวละครสังเวียนเนี่ยหลังๆมันเป็นแบบนี้แทบทุกตัวนะครับมันจะมีเพิ่มฮิตรวมๆในสังเวียนเนี่ยบวกสองนะครับแต่คุณต้องปลด ต้องปลด R level สังเวียนก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นแบบ พี วี อี กันแล้วกันนะครับผมคงไม่ได้ลงสังเวียนตามที่ผมบอกนะครับเพราะว่าผมไม่มีของที่จะอัพเขานะครับแต่ก็ เดี๋ยวไปดูในสังเวียนสักนิดนึงแล้วกันไหนๆเขาก็เป็นตัวละครสังเวียนนะครับ ตัวเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะ ยากไปนิดนึงสำหรับคนที่ สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นสังเวียนประจำนะมันจะยากไปนิดนึงเพราะว่าในเรื่องของเสริมพลังเนี่ยไอ้เพิ่มฮิตท่าโจมตี skill เนี่ยคุณต้องบวกถึงสิบ ซึ่งใครที่ไม่มีไอเนี่ย ถ้าเกิดเป็นประเภทเดียวกับผมนะที่ไม่ค่อยได้ลงสังเวียนอ่ะไอ้พวกเนี้ยจะขาดเยอะ เห็นไหมแต่ถ้าคุณลงถี่อ่ะคุณไม่ขาดหรอกนะครับ ถึงได้บอกไงว่าใครจะเปิดตู้กาชาสังเวียนนะครับที่แบบเป็นคอสังเวียนจริงๆอ่ะอยากเปิดจริงๆอ่ะเปิดได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่สายสังเวียนเท่าไหร่ ไม่ต้องเป็นต้องเปิดก็ได้สำหรับตู้สังเวียนนะครับเปิดทีละนิดก็พออ่าเปิดแค่ห้าสิบก็พอนะครับ เพราะว่าตัวละครพวกนี้ได้มาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเก่งในสังเวียนอย่างเดียว พี วี อี ปกติมันก็เก่งเหมือนกันนะครับ โอเคเราไปดูวิธีการเล่นกันแล้วกันนะครับ ผมขอไปลงในเรื่องของน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวคนงงว่าเฮ้ยรีวิวตัวละครสังเวียนทำไมไม่เล่นในสังเวียน <laughs> ก็ตามที่บอกนะครับผมไม่มีของในการอัพให้ดูอะเนาะผมก็เลยไม่ได้เล่นให้ต้องขออภัยจริงๆนะครับเรามาเล่นดูในสังเวียนเอ้ยใน พี วี อี ปกติแล้วกันนะครับเพราะว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับในสังเวียนแค่มันกว้างกว่าแล้วมันก็ระเบิดกว่าเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะใส่ตัวละคร drop น้ำหอมเพิ่มเข้าไปนะครับ เอา มือลั่น โอเค มันไม่มีคูณสองนะตอนนี้ โอเคปะ จริงๆตัวละครสังเวียนแต่ละตัวเนี่ยเล่นใน พี วี อี มันก็เก่งแทบหมดนะครับอืมสายโจมสาย skill นะสายโจมตีปกติผมรู้สึกว่าเคนปาจิมันดูเฉยๆไปหน่อย มาเดี๋ยวมาดูการโจมตีปกติก่อนนะครับ ก็โจมตีเร็วดีนะแต่ก็ตามนั้นนะสาย skill นะครับ โอ้ skill หนึ่งผมว่าโอเคเลยเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ skill หนึ่ง โอ้ skill หนึ่งโอเคนะกว้างกว้างเลยนะครับเดี๋ยวผมลองปล่อยแบบหันทิศทางดู ไม่โดนนะครับถ้าเกิดหันทิศทางจะไม่โดนข้างหลัง เพราะว่าบางตัวมันปล่อยไปเนี้ยมาเวลาอีฝ่ายอยู่ข้างหลังมันก็โดนแต่ตัวนี้ไม่โดนนะครับ skill สอง ก็ใช้ได้นะครับแต่ผมไม่ชอบตรง ทำ damage จังหวะที่มันผลักไป ตอนดูดอะโอเคแต่ตอนผลักไปอะมันซอยย่อย skill ไปเยอะไปหน่อยเนี่ย เห็นไหมมันซอยย่อยจึกๆๆๆเยอะไปหน่อย ผมชอบ skill หนึ่งมากกว่านะครับ skill สาม ช้ามาก ได้เท่นะครับแต่มันช้า เนี่ย skill สองมันซอยย่อยจึกๆๆไปนิดนึงก็ไม่ได้ perfect skill สองนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ส่วน skill สามมันทั้งจอหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน รำคาญมากเลยพวกมุดดินเนี่ย เดี๋ยวลอง skill สามดูนะ ไม่ทั้งจอนะครับ แต่ก็ เท่นะ skill สามมาได้เท่ไม่ชอบอย่างหนึ่ง skill สามคือ มันช้านะครับ มันช้าไปหน่อย แต่มันได้เท่ <laughs> อ้อเขาพิวนี่หว่าลืมไปว่าหลบได้สามรอบ ดู skill สามใหม่นะ เห็นไหมมันช้าไปหน่อยนะครับแต่มันระเบิดตุ้มเดียว เน้นกว้างนะครับ skill อุนคิโอล่านะครับแต่ว่ากว้างในทางข้างหน้านะต้องปล่อยข้างหน้าเอ้านี่ผมโดนตีด้วยเหรอวะ เนี่ยระเบิดตุ้มก็กว้างนะไอ้เจ้านี่มันอยู่ข้างๆเนี่ยยังโดนเลยแต่ว่าตัวละครที่อยู่ข้างหลังไม่โดนนะตัวละครที่อยู่ข้างหลังจะไม่โดน skill สามนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูถ้าไม่ตายกันบ้างเนาะว่าถ้าไม่ตายเป็นไงบ้าง
まだ俺を倒せると思っているのか。残念だ。
ไอ้พวกตัวละครถ้าไม่ตายสังเวียนน่ะ ถ้าไม่ตายมันแปลกๆยังไม่รู้อะ
まだ俺を倒せると思っているのか。残念だ。
ไม่ค่อยเท่เลย ดูดิ skill สามมันดูหน้าเป็นถ้าไม่ตายมากกว่าอีกนะไอเซโลออสคิวลัสมันเนี่ย
所詮は人間のレベルか。
แต่ผมชอบอยู่นะผมชอบเรื่องมันเท่นะครับถามว่าเก่งไหมผมว่าใช้ได้นะครับท่าสามเนี่ย มันช้าไปนิดหนึ่งนะครับตามที่บอกว่ามันมัน act เท่นะครับมันก็เท่จริงแหละแต่มันช้าไปนิดหนึ่ง skill หนึ่งคือดีผมชอบนะครับ skill สอง ผมว่ากลางๆเนาะ skill สองมันรวบก่อนแล้วค่อยผลักและไอตอนผลักอ่ะมันไม่ได้ผลักแบบตู้มเดียวไง มันผลักไปแบบจึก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 คือมันซอยย่อยๆอ่ะมันไม่ได้แบบ พุ่งทีเดียวระเบิด เออผมเลยไม่ได้ชอบมากสำหรับท่าสองท่าสามก็ช้าไปนิดหนึ่งนะครับผมได้จากตู้นี้นะตู้เนลเลียน นะครับตู้นี้เลยเปิดไปห้าสิบเพชรนะครับตามที่ผมบอกว่าถ้าเกิดใครไม่ได้จริงจังกับ หอคอยมากก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเยอะสำหรับตู้นี้นะครับแต่ถ้าทุกคนแต่ถ้าเกิดคุณชอบ ถ้าเกิดคุณชอบนะคุณอยากทุ่ม ก็ทุ่มได้ไม่มีปัญหานะครับถ้าเกิดคุณคิดว่าเสียไป หนึ่งพัน กว่าแล้วได้มาแล้วมันโอเคก็เสียไปได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าตัวพวกนี้ พูดตรงๆมันก็ไม่ได้อ่อนนะครับมันก็เก่งอยู่นะครับอย่างอุนคิโอล่าผมมองว่ามันไม่ได้อ่อนเลยนะอุนคิโอล่าตัวเนี้ย โอเคนะโอเค อืมแต่โดยรวมผมว่า skill ตัวละครสีแดงดูดีกว่าในเรื่องของ gameplay นะอ่าแต่ถ้าเกิดโดยรวมเอาความเก่งอ่ะตัวนี้ผมว่าตัวนี้เก่งกว่า ตัวนี้เก่งกว่านะเออแต่ถ้าเกิดเอาในเรื่องของด้าน gameplay ผม ชอบตัวละครสีแดงมันมากกว่า ไอตัวล่างตามในเรื่องอ่ะนะครับ แถมตัวนี้ไอสี่ตัวนี้เก่งหมดเลยนะครับเก่งหมดเลยแต่ว่าจะโดดเด่นใน สังเวียนนะครับกิมจอน่าเสียดายนิดนึงไม่เพิ่มฮิตในสังเวียนนะครับแล้วก็ที่ผมไม่ได้จะรีวิวในสังเวียนก็ตามที่บอกนะครับคือผมไม่มีของอัพ แล้วพอไม่มีของอัพเจ้าอุนคิโอล่าเนี่ย มันไม่ค่อยแตกต่างจากเล่น พี วี อี ปกติเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีแค่เพิ่มถ้าไม่ตายแล้วก็ระยะหลบฉุกเฉิน มันจะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดในจาก พี วี อี ปกติตรงนี้ด้วยนะครับเพิ่ม hit skill นะครับเออแต่ผมไม่มีนะครับก็ขออภัยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ อุนคิโอล่านะครับมารีวิวให้ดูในจากการลงเล่น พี วี อี ปกติเผื่อคนสนใจนะครับตัวนี้ย้ำอีกทีว่า เก่ง
力の差を教えてやる。
ถ้าอยู่ระหว่างแย่กับเก่งผมให้เขาเก่งนะครับไม่กลางนะตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับเสียดายตรงท่าสามไปนิดหนึ่งแต่มันได้เท่
無駄だと言っているんだ。
โอเคประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปกันเนาะฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปของผมต่อในอนาคตนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ